หน่วยความจำเสมือนระบบหน้า ในระบบที่แบ่งบล็อกเป็นหน้า มีการทำงานที่ค่อนข้างง่าย เหมาะแก่การที่จะใช้อธิบายให้เกิดความเข้าใจในการทำงาน และเพื่อให้เข้าใจการทำงานของระบบปฏิบัติการในระบบหน้าง่ายยิ่งขึ้น จงสมมุติระบบหน้าขึ้นมาระบบหนึ่ง สมมุติว่าในระบบมีหน่วยความจำอยู่ หนึ่งร้อย กิโลไบต์ แต่อาศัยระบบหน่วยความจำเสมือน ทำให้ผู้ใช้สามารถหรือรันโปรแกรมที่มีขนาดโตได้ถึง หนึ่งพัน กิโลไบต์ ดังนั้น address เสมือนจะเป็นตัวเลข หก หลัก ส่วน address จริงมีเพียง ห้า หลัก สมมุติว่าระบบปฏิบัติการให้หน้าที่หนึ่งหน้าที่ ขนาด หนึ่ง กิโลไบต์ จะอ้างถึง address ต่างๆ ภายในหนึ่งหน้า จะต้องใช้เลข สาม หลัก รูปที่เห็นอยู่นี้คือรูป address ภายในหน้า ในส่วนของหน่วยความจำจริง ระบบปฏิบัติการก็ต้องแบ่งหน่วยความจำจริงออกเป็นหน้า และมีขนาดเท่ากับหน้าในหน่วยความจำเสมือนด้วย เช่น ถ้าหน่วยความจำจริงมีขนาด หนึ่งร้อย กิโลไบต์ ดังนั้น หน่วยความจำจริงจึงมีจำนวนหน้าเท่ากับ หนึ่งร้อย หน้า คือตั้งแต่หน้าที่ ศูนย์ศูนย์ ถึงหน้าที่ เก้าเก้า โดยสองหลักแรกของ address จึงบอกถึงหมายเลขหน้าและสามหลักหลังจะเป็น displacement ภายในหน้าซึ่งมีลักษณะเหมือนกับในหน่วยความจำเสมือน การทำงานของระบบหน้าจะมีความแตกต่างตรงขนาดของหน่วยความจำจริง หน่วยความจำเสมือน และขนาดของหน้าเท่านั้น กล่าวโดยสรุป ระบบปฏิบัติการจะทำหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง กำหนดขนาดหน้าที่แน่นอน สอง แบ่ง address ออกเป็นสองส่วน คือ หมายเลขหน้าและ displacement สาม สร้างตารางหน้าของแต่ละ process สี่ การแปลง address เสมือนเป็น address จริงในหน่วยความจำ ต้องใช้ตารางหน้าช่วย การแปลงส่งแบบสาระ วิธีการแปลงส่ง address เรียกอีกอย่างว่า เป็นการแปลงส่งแบบตรง แต่ยังมีวิธีการแปลง address อีกวิธีหนึ่ง ซึ่งมีความเร็วสูงมากกว่า เรียกว่าการแปลงส่งแบบสาระ วิธีการแปลงคือ หมายเลขหน้าจาก address เสมือน ถูกส่งเข้าไปตรวจสอบในหน่วยตารางที่เรียกว่า ตารางหน้าแบบสาระพร้อมกันทุกช่อง จะได้ค่า address เริ่มต้นของหน้าในหน่วยความจำจริง ที่เก็บหน้านี้เอาไว้ออกมาทันที Address ที่ได้นี้ก็จะนำไปบวกกับ Displacement ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ Address จริงในหน่วยความจำ แต่ถ้าเกิดความผิดพลาดของหน้าระบบปฏิบัติการ ก็ต้องทำเช่นเดียวกับวิธีการแปลงส่งแบบตรง คือ โหลดหน้านั้นมาจาก list และหาหน้าที่ว่างในหน่วยความจำเพื่อวางหน้าใหม่ลงไป ถ้าไม่มีหน้าว่าง ก็ต้องโหลดทับหน้าหนึ่งหน้าใดในหน่วยความจำจริง แล้วจึงค่อยทำการเปลี่ยนแปลงส่ง address และนี่คือรูปแสดงการแปลงส่งแบบสาระ ตามตารางหน้าแบบสาระมีราคาแพงมาก จึงนิยมสร้างให้มีขนาดเล็กกว่าขนาดของตารางหน้า และใช้งานร่วมกับตารางหน้าแบบธรรมดา ด้วยการแปลงส่ง address วิธีนี้เรียกว่า แบบผสมระหว่างแบบสาระและแบบตาราง หรือเรียกสั้นๆว่า แบบผสม ดังรูปที่เห็น เป็นวิธีการแปลงส่งแบบผสม